คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ชีวิตที่ใช้ทุกวันนี้ มันเหมือนกำลังเดินอยู่ในหมอก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อ รู้สึกหลง แต่พูดไม่ออกว่าทำไม เราไม่ได้ล้มเหลว แต่เราก็ไม่ได้มีความสุข และนั่นอาจเป็นเพราะเรากำลังใช้ชีวิตโดยไม่มีทิศทาง ซีรีส์นี้จะพาเราค่อยๆกลับมา ฟังเสียงของตัวเองอีกครั้ง เพื่อที่เราจะได้วางเป้าหมายใหม่ ที่ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อมีชีวิตที่เราภูมิใจจะใช้มันจริงๆ และในตอนนี้ใส่ชื่อหัวข้อของตอนเช่นทำไมต้องวางเป้าหมายชีวิต เป้าหมายหรือแค่คำพูดดูดี เราจะเริ่มต้นไปด้วยกันค่ะ ตอนที่1ทำไมต้องวางเป้าหมายชีวิต บางทีเราตื่นเช้ามาแล้วก็ถามตัวเองว่านี่เราทำอะไรอยู่กันแน่นะ งานที่ทำก็ไม่ได้เกลียด แต่ก็ไม่ได้รัก ชีวิตก็ไม่ได้พัง แต่ก็ไม่รู้จะดีไปเพื่ออะไร มันเหมือนเรากำลังลอยอยู่บนอะไรบางอย่าง เหนื่อย แต่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังวิ่งไปไหน ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ แท็ก คุณไม่ได้เป็นคนเดียวค่ะ เพราะฉันก็เคยอยู่ตรงนั้น และสิ่งเดียวที่พาฉันออกมาจากจุดนั้นได้ ไม่ใช่แรงบันดาลใจจาก YouTube ไม่ใช่หนังสือเล่มแพง แต่คือการเริ่มวางเป้าหมายให้กับชีวิตตัวเอง ไม่ใช่เป้าหมายแบบยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ต้องเปลี่ยนโลก แค่เป้าหมายเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้ว่า วันนี้เราตื่นมาเพื่ออะไร ตอนที่2เป้าหมาย หรือแค่ความฝันที่พูดให้ดูดี เราเคยบอกตัวเองไหมคะว่า ฉันอยากประสบความสำเร็จ ฉันอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ในความเป็นจริง เรายังนอนดึก ตื่นสาย เปิดมือถือทันทีตอนตื่น ปล่อยเวลาไหลผ่านเหมือนมันไม่มีค่าอะไรเลย มันอาจไม่ใช่เพราะเราไม่มีเป้าหมาย แต่มันอาจเป็นเพราะสิ่งที่เราเรียกว่าเป้าหมายนั้น มันเป็นแค่คำพูดเท่ๆ เราอาจแค่อยากดูดีในสายตาคนอื่น อยากมีคำตอบเวลาใครถาม แต่ลึกๆในใจเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังทำไปเพื่ออะไร เป้าหมายที่แท้จริง มันไม่จำเป็นต้องสวยหรู แค่ต้องจริงกับตัวเราเอง ตอนที่3ถามตัวเองให้ลึก เราอยากได้อะไรจริงๆ เราอยากรวย หรือเราแค่อยากไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน เราอยากประสบความสำเร็จ หรือเราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเรามีค่า คำถามนี้เจ็บนะคะ แต่มันสำคัญมาก เพราะถ้าเป้าหมายของเรามาจากการเปรียบเทียบ เราจะไม่มีวันพอ ไม่ว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ถ้าเป้าหมายมาจากข้างใน ต่อให้คนทั้งโลกไม่เห็น เราก็ยังภูมิใจในตัวเองอยู่ดี คืนนี้ก่อนนอน อยากให้ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ถ้าไม่มีใครเห็น ฉันยังอยากทำสิ่งนี้อยู่ไหม คำตอบจะพาเราไปเจอเป้าหมายที่แท้จริงค่ะ ตอนที่ 4 เป้าหมายที่จับต้องได้ ต้องวัดได้จริง ถ้าเราบอกว่าอยากประสบความสำเร็จ แต่มันไม่มีเส้นชัดๆว่าตอนไหนคือสำเร็จ เราจะไม่มีวันรู้เลยว่า ตอนนี้เราทำดีพอหรือยัง เราเข้าใกล้มันหรือเปล่า เป้าหมายที่ดีไม่ใช่คำใหญ่ ๆ แต่ต้องเป็นสิ่งที่วัดได้ จับต้องได้ และทำได้จริง ไม่ใช่แค่อยากผอม แต่ต้องเป็นลด 3 กิโลใน 2 เดือนด้วยการออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3 วัน ไม่ใช่แค่อยากมีเงิน แต่ต้องเป็นเก็บเงิน 50,000 ภายในสิ้นปี เราวัดเป้าหมายได้ เราก็วัดความก้าวหน้าในชีวิตได้ค่ะ ตอนที่ 5 วางเป้าหมายให้เหมาะกับจังหวะชีวิตตอนนี้ บางทีเรากดดันตัวเองมากไป เราอยากประสบความสำเร็จเร็วๆ เราอยากเก่งที่สุดในห้อง อยากเปลี่ยนชีวิตภายใน1 เดือน แต่เราลืมดูว่าตอนนี้เรากำลังผ่านอะไรอยู่บ้าง เรากำลังเหนื่อยอยู่หรือเปล่า เรากำลังแบกรับอะไรไว้บ้าง เป้าหมายไม่ควรเป็นภาระ แต่ควรเป็นกำลังใจให้เราลุกขึ้นอีกครั้ง ไม่ต้องรีบไปให้ถึงก่อนใคร แค่อย่าหยุดเดินก็พอค่ะ ตอนที่ 6 คนล้มเลิก ไม่ใช่เพราะไม่มีเวลา แต่เพราะไม่มีทิศ เราทุกคนมีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมง แต่ทำไมบางคนเดินหน้าไว บางคนเหมือนย่ำอยู่กับที่ เพราะเวลาไม่ใช่ปัญหา แต่ไม่มีทิศทางนี่แหละที่ทำให้เราหลง เราทำงานไปวันๆจนลืมถามว่า สิ่งที่ทำอยู่พาเราไปไหน ถ้าชีวิตเราคือรถยนต์ เวลาเปรียบเหมือนน้ำมัน แต่เป้าหมายคือพวงมาลัย น้ำมันเต็มถังแต่ขับไปเรื่อยเปื่อย ก็ไม่มีวันถึงที่ไหนหรอกค่ะ ตอนที่ 7 ความกลัวจะอยู่กับเราเสมอ แต่เราต้องเดินต่อ ฉันรู้ค่ะ ความกลัวมันจริงมาก กลัวล้มเหลว กลัวโดนดูถูก กลัวว่าลงมือทำแล้วจะเสียใจทีหลัง แต่รู้ไหมคะ ความกลัวนั้นจะอยู่กับเราทุกช่วงชีวิต มันไม่หายไปไหน แต่เราเลือกได้ว่า จะเดินไปพร้อมมัน หรือหยุดเพราะมัน ถ้าเป้าหมายของเราสำคัญพอ แม้กลัว เราก็ยังเดินต่อได้ และเมื่อคุณเดินไปเรื่อยๆ วันหนึ่งคุณจะหันกลับมาแล้วพูดว่า ฉันดีใจที่วันนั้น ฉันไม่หยุดตอนที่ 8 เป้าหมายที่แท้ อาจไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องมีความหมาย เคยรู้สึกไหมคะว่าบางเป้าหมายมันยิ่งใหญ่ แต่เรากลับไม่รู้สึกอะไรเลย เราได้โปรโมท ได้เงินเดือนขึ้น แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะมันอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ มันอาจไม่ได้มีความหมายอะไรกับหัวใจเราเลย เป้าหมายที่ดีไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลก แค่ต้องเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้น แค่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรายังมีความหมายอยู่ เท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ ตอนที่ 9 แผนที่ไม่เปลี่ยน ไม่ได้แปลว่าต้องเดินทางเดิม เคยตั้งเป้าไว้แล้วรู้สึกผิดไหมคะ เพราะวันนี้เราไม่อยากไปทางนั้นอีกแล้ว มันไม่ผิดเลยค่ะ คนเราเติบโตทุกวัน สิ่งที่เคยใช่วันนี้อาจไม่ใช่ก็ได้ เป้าหมายที่ดี ควรปรับได้ตามชีวิต ไม่ใช่กรอบที่ขังเราไว้ จงกล้าทบทวนและกล้าบอกตัวเองว่าฉันเปลี่ยนใจได้ เพราะฉันรู้จักตัวเองมากขึ้น ตอนที่ 10 สุดท้ายแล้วเราแค่อยากใช้ชีวิตที่ไม่เสียใจ คุณอยากมีชีวิตแบบไหน สำหรับฉันไม่ใช่ชีวิตที่รวยที่สุด ไม่ใช่ชีวิตที่มีคนยกย่องเยอะที่สุด แต่คือชีวิตที่เมื่อมองย้อนกลับมาแล้ว เราไม่เสียใจที่เคยใช้มันแบบนี้ เป้าหมายไม่ใช่แค่สิ่งที่เราจะไปให้ถึง แต่มันคือเหตุผลที่เราจะมีชีวิตต่อไปในแต่ละวัน ขอให้คุณหาคำตอบนั้นให้เจอ ไม่ต้องเร็วแค่จริง และเมื่อเจอแล้ว ขอให้คุณมีความกล้าพอที่จะเดินไปตามทางของตัวเองนะคะ